ครับผมชื่อนายสมศักดิ์กิติคูแสดงเป็นชายเพชรครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรสาชิมศรีเล่นเป็นอภินิมนต์
สวัสดีครับผมชื่อนายธีรพงษ์โลธานครับชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับรับบทเป็นจูเนียร์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธรินีบุญประสิทธิ์รับบทเป็นหญิงแม่ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเนตรภาสังชัยรับบทหญิงแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธัญกรทองโตชื่อเล่นชื่อแม็กรับบทเป็นหญิงนุชค่ะ
สวัสดีค่ะพิงกี้สาวิกาค่ะรับบทเป็นเทียนค่ะ
สวัสดีครับผมนายแสนภูมิโพเหลืองรับบทเป็นชายเป้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายยุทธนาสิงห์สวัสดิ์รับบทเป็นเขื่องคนสวนครับ
วงคำเหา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 
เร็วๆสิตะเครื่อง ไอ้ง่ามเปียก ไอ้หนอนชาเขียว ไอ้หัวเท่านิ้วก้อย แกจอดทำไมไฟแดง แกจอดทำไม
อ้าวถ้าฝ่าไปตำรวจจับใครจ่าย
ใครขับล่ะ ใครขับ ใครขับใครก็จ่ายสิ แล้วไฟเขียวอะเวลาขับไปอะแกผ่าทำไม ผ่าไปรถชนกันตายว่าไงฮะ ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ เงียบเงียบขนของในรถ ยังอารมณ์เสียจริงๆเลย เร็วๆสิ พาไปไหนเหมือนพาหมาไปตัวหนึ่ง ไปพารากอนทีไรฉันอารมณ์เสียทุกที นาตาลีนางนาตาลี
คนนี้ไม่ใช่นาตาลีค่ะ ชื่อจูเลียค่ะ
เออ เปลี่ยนได้ทุกวันชื่อเนี้ย เอาของไปเก็บ วันหลังอะฉันจะให้แกกินหอยแครง หัดกินอยู่ได้หอยคางอะ คนขับรถบ้านเนี้ยมันบ้าหรือเปล่า ไฟแดงอะมันจอดอะมันจอดทำไม ที่ไฟเขียวมันผ่าคุณแม่ขามันผ่าไปเลยอะถ้ามันชนรถชนกันว่าไงคะคุณหญิงแม่ขา
จ้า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 ลูกจ้า
ใครเนี่ยมานั่งทำไม พอพอฉันไม่อยากรู้ ไม่ใช่ญาติโกโหติกาดิฉัน
เรียนกัน ANT อ่านว่า
Ant
แปล
มด
BEAR อ่านว่า
Bear
แปลว่า
หมี
CAT อ่านว่า
Cat
แปล
แมว
DOG อ่านว่า
Dog
แปลว่า
หมา
E double G อ่านว่า Egg
ไข่
อีนุชขอตัวไปหาอีแค่ที่บ้านก่อนนะคะ
ได้ เดี๋ยวพี่ตามเข้าไป
วันนี้เรามาเรียนกันต่อจากเมื่อวานนะคะ
ได้เวลาสมองสั่นสะเทือนอีกแล้ว
เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ Book
หนังสือ
Ruler
ไม้บรรทัด
Rubber
ยางลบ
สวัสดีครับ ท่านพี่เป้า มาช่วยจูเนียร์ทันละครังพอดีเลย นี่คือครูคนใหม่ของจูเนียร์
My name is เป้า
ดิฉันพีรมนค่ะ
ผมขอเรียนภาษาอังกฤษสักคนจะได้ไหม
ได้เลย เดี๋ยวจูเนียร์ สอนให้ ท่านพี่เป้านั่งนั่งนั่งเลยครับ Table
ท่านเป้า มาอยู่อะไรตรงนี้คะ
มาอีกแล้ว
ให้รู้สักบ้าง ที่ไหนดาวดึงส์ที่ไหนนรก หน้าที่อะไรก็ทำไป อย่ามาล้ำเส้น
ก็ตอนนี้ก็ทำอยู่แต่มีคนมารบกวน
ไปกันเถอะ หญิงแพรวเข้าบ้าน
พี่ท่านเป้า
ไป
เนี่ยเหรอ ครูคนใหม่ของจูเนียร์ ท่าทางไม่เบาเลยนะเราเนี่ย นะผู้ชายเป้ากับหญิงแพรวมันจะมั่นกัน อย่าสะเอะ
อีหนอนทราย
เอายืนรอนั่นแหละจ่ายมาค่ารถนะ
อะไร
50อ้าวคุณจูเนียร์มายืนทำไมตรงนี้ครับ
อ้าวตาเครื่องมาฉี่ด้วยกันสิ
โอ้ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวคุณหญิงแม่ว่าเอาครับ
อยากหางานทำใหม่หรือไง
โอ้ครับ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  ขนมาทำไมตั้งเยอะแยะครับ
เอามาไว้ฟาดปากคนถาม ช่วยผมช่วยผมโอ้ย ซิปหนีบหนัง
โอ้ไปแล้วครับเดี๋ยวผมช่วย
จูเนียร์
พี่ชายเพชรกลับมาแล้ว Hi my brother welcome to my home. How are you?
Thank and you.
Thank you. Sit.
No no ไปไม่เข้าบ้านกันเถอะไป
เป้าคะหญิงแพรว่าวันเสาร์นี้เราไปเที่ยวพารากอนกันดีไหมคะ
เผอิญว่าผมไม่ว่าง
กลัวจะใช้เป้าอีกอะ
ก็ชายพี่ชายเป้าสิคะชวนไปเที่ยวพารากอนก็ไม่ไป
เผอิญว่าตอนบ่ายนี้ผมมีประชุมกับคุณเปียกบ้านโป่งและคุณสันติด้วย
ฟังแล้วเหมือนขาไฮโลเนาะ
พี่ชายเพชรคะ พรุ่งนี้หญิงว่างเราไปดูหนังกันไหมคะ
เรื่องอะไร
ซอมบี้เปรตเดินดินค่ะ
หนังผีเหรอ
ค่ะหนังผี
พี่ว่า ไปดูกระจกดีกว่าไหม น่ากลัวกว่าตั้งเยอะ
พี่ชายเพชรเนี่ย
พี่ชายเพชรชอบหยอกแรงๆอยู่เรื่อยเลย
ถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจของใครได้คุยกัน
ลูกก็อายุมากแล้วไม่คิดจะแต่งงานหรือไง
แล้วคุณหญิงแม่จะให้ผมแต่งใครล่ะครับ
ก็หญิงนุชไงลูกทั้งน่ารักน่าเอ็นดู
แม่คุณหญิงแม่จะให้ผมแต่งงานกับคางคกแล้วครับ ลูกมาไม่เป็นเข็ดตะปาดก็พอดีแล้วครับ
คุณหญิงแม่คะ
พี่แพรวคะ ดูสิคะที่เราจะไปเที่ยวหัวหินกันนะคะ
อุ้ยจริงด้วยหญิงนุชคุณหญิงแม่คะเราก็ไม่ไปเที่ยวทะเลกันมานานแล้วนะคะ จริงด้วยลูกงั้นเราไปกันไหม
นั้นผมขอเชิญคุณนิมนต์ไปด้วยได้ไหมครับ
ถ้าอีนางพิธมนไป หญิงแพรวไม่ไป
หญิงนั้นก็ไม่ไปค่ะ
ก็ดี ผมไปเอง มีอะไรหรือถึงมาเอาผมถึงที่นี่
ผมอยากจะให้ชายเพชร ช่วยเป็นพ่อสื่อ ให้ผมกับคุณพิรมนจะได้ไหม
ก็แล้วแต่คุณพิรมนเขา
แล้วคุณหญิงแพรวล่ะคะ เอ๊ะคนรับใช้บ้านนี้ไม่เป็นอะไรกันเนี่ยฉันอยู่ไหนมันต้องอยู่นั่น
เครื่องทนไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมแกทำไม ไอ้หนอนเน่าไอ้กะหล่ำเน่า ไอ้ข้าวชาเขียว
อีตุ่มทะเล อีโลมาเกยตื้น มึงก็อีกตัวมึงระวังไว้ระวังมึงเป็นเหมือนเจ้านายมึงทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องนะมึงอะ อีแบคทีเรีย อีปลาเน่าอีเบาขางคก
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยทีเดียว ฝากแมวไว้กับปลาย่างแท้ๆ เสียงน้ำสังหลั่งไหลลิน เหมือนใจเป้าจะขาดดิ้นเลยทีเดียว นางฟ้ากับคางคก
นี่มันงานอะไรคะคุณหญิงแม่
ก็งานแต่งสิลูก
ก็แหกตาดูสิ ไอ้เทียน ขอโทษค่ะ
นางพิรมน นางตัวดี มันขี้ใส่ใจหญิงนุช ขี้เป็นก้อนหญิงนุชไม่ว่ามันขี้เป็นน้ำ